ท่านผู้ชมครับ ผมนำท่านมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงต้นปีอย่างนี้ เป็นสถานที่อันเป็นมงคลที่ผมมากราบสักการะแล้วเกิดสิริมงคลแก่ตัวผมเดินทางไหว้พระเก้าวัดสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับในระยะเวลาสิบกว่าปีมานี้ทั่วประเทศและหลายประเทศในโลกนี้ ดังนั้นที่อย่างนี้ผมไม่เคยลืมที่จะมากราบไหว้เคารพบูชาเพราะเป็นสถานที่ที่ผมได้บวชเรียนคือวัดสระเกศราชวรมหาวิหารที่มีท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เป็นเจ้าอาวาสในปัจจุบันนี่ภูภูเขาทองวัดสระเกศ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปกราบพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ในองค์บรรจุด้านในแต่ก่อนอื่นผมอยากจะให้ท่านได้เห็นองค์ภูเขาทองอันงดงามเป็นมงคลอยู่กลางแผ่นดินกรุงรัตนโกสินทร์ที่สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเสด็จผ่านมาวัดแห่งนี้เดิมชื่อวัดสะแกแล้วมาทำพิธี ทำน้ำมนต์ และเอาน้ำมนต์นั้นอาบตัวเรียกว่าพิธีมูรธาภิเษกจึงได้ปราบดาภิเษกเป็นกษัตริย์ปฐมวงศ์แห่งราชวงศ์จักรี กลับมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนี้และพระราชทานนามวัดสะแกเปลี่ยนใหม่เป็นวัดสระเกศราชวรมหาวิหารเป็นพระอารามหลวง นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยท่านทั้งหลายจะได้รู้ได้ทราบคร่าวๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมีจุดหนึ่งที่สำคัญครับ แผนที่ทหารเลขที่ศูนย์เรียกว่าสะดือประเทศไทยอยู่ที่บนภูเขาทองวัดสระเกศ หมายความว่าถ้าทางหลวงทุกทางเนี่ย มีหลักกิโลเมตรที่ศูนย์อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยนั่นไม่ใช่สะดือประเทศไทยเป็นเรื่องของเส้นทางการคมนาคมแต่ถ้าเกิดว่า จุดศูนย์กลางแห่งความขลังและศักดิ์สิทธิ์ต้องอยู่ที่ภูเขาทองวัดสระเกศเพราะมีเลขที่ศูนย์ของแผนที่ทหารเนี่ยนะเป็นสะดือประเทศอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมนั้นได้มีโอกาสมากราบไหว้ใครที่ไม่มีบ้านไม่มีที่ต้องมากราบไหว้ใครอยากขายบ้านขายที่ให้ได้ต้องเอาโฉนดที่ดินมาอธิษฐานอยากขายจะขายได้ขายได้แล้วอย่าลืมมาทำบุญนะครับจากบาทเล็กๆเนี่ยนะครับเขาทำเป็นบาทใหญ่เพราะเอาไว้ใส่เงินจากคนที่ขายที่ขายบ้านได้แล้วสมปรารถนามาทำบุญบูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมบำรุงภูเขาทองนี่เป็นมงคลมงคลขายได้แล้วลืมนะครับชีวิตก็ไม่ค่อยเจริญเพราะนั้นท่านอย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมจะให้เจ้าหน้าที่เอาพระขยื่นออกให้เห็นว่าหมุดแผนที่ฐานเลขที่ศูนย์หรือสะดืออยู่ตรงไหนสะดือประเทศไทยเนี่ยนะครับผมได้กราบ สมเด็จพระพุทธาจารย์และเจ้าประคุณพระธรรมสิทธินายกว่าประเทศไทยจะเจอวิกฤตทางเศรษฐกิจเราจึงได้ร่วมกันสร้างพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏแล้วตั้งครอบหมุดอันนี้ไว้ดังนั้นท่านจะไม่เห็นหมุดแล้วแต่มากราบที่พระเศรษฐีและอธิษฐานหมุด จะถูกครอบเอาไว้ด้วยพระเศรษฐีก็จะทำให้โชคดีมีบุญราศีทีนี้นะครับท่านมาดูครับว่าประวัติพระองค์นี้นะครับ นี่ บันทึกประวัติศาสตร์พระ พุทธมหาเศรษฐีนวโกฏองค์ปฐม พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏองค์นี้สมเด็จพระพุทธจารย์เกี่ยวประเสโนผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชได้เททองเมื่อ วันฤกษ์งามยามดีดาวพฤหัสบดีย้ายราศีสิบสี่ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสองเป็นเนื้อนวโลหะโลหะบริสุทธิ์เก้าชนิดมีทองคำบริสุทธิ์อยู่ในองค์พระหนึ่งร้อยสี่สิบบาทยอดเกศเป็นโลหะแก่ทองคำนะครับมีทองคำอยู่ในยอดเกศถึงหนึ่งกิโลกรัม มี ซุ้มประดิษฐานพระชัยนวราชบพิตรเนื้อทองคำอีกหนึ่งองค์อยู่ที่เกตนะครับ ผมรักเลขาธิเชษนำศรัทธาสาธุชนสร้างด้วยแรงศรัทธามีคณะศิษยานุศิษย์จะเป็นเจ้าภาพประชาชนได้ร่วมบริจาคทองคำและเงินทองแดงจารึกชื่อนามคุณอธิษฐานเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และเป็นเทวบูชาเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านมาดูในนี้คือนี่คือประวัติการสร้าง เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ท่านเห็นไหมครับว่าเป็นพุทธลักษณะพระพุทธเจ้าเก้าพระพักตร์นะครับพระเศรษฐีนวโกฏเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเก้าพระพักตร์เป็นพระที่มีพุทธลักษณะแบบแปลกนายช่างหลวงปั้นพิมพ์เป็นปางสมาธินะครับ ห่มจีวรริ้ว เป็นพระพักตร์เก้าหน้า แล้วยอดเกศเห็นไหมครับยอดเกศนั้นมีทองคำเกือบกิโลนึงเนี่ยมีเจาะเป็นซุ้มมีพระชัยนวราชบพิตรหนึ่งองค์เป็นทองคำอยู่บนยอดนั่นเพื่อถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นทองคำผมเองนะครับทองคำนั่นเกือบสามบาทนะสองบาทกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือนี่คือพระศักดิ์สิทธิ์อยู่บนภูเขาทองตั้งครอบหมุดแผนที่ทหารเลขที่ศูนย์คือครอบสะดือประเทศไทยว่าจากนี้ประเทศไทยจะไม่มีเหตุเพศภัยทำให้มีวิกฤตทางเศรษฐกิจถึงขนาดแบบทนไม่ได้ คุมเอาไว้แล้วดังนั้นนะครับท่านหาโอกาสมากราบไหว้ให้ได้ จะเป็นมงคลเอาละครับ เราสร้างนี้ไว้เก้าองค์ทั่วประเทศสร้างทีละองค์มีคนมาร่วมพิธีแต่ละครั้งเนี่ยประมาณ สี่ห้า หมื่นคน เพราะฉะนั้นเนี่ยสร้างครบแล้วองค์นี้เป็นองค์แรกเลยนะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำท่านไหว้ขอพรเชิญครับ ใครที่อยู่ที่บ้านก็พนมมือนะครับผมถือว่านำท่านไหว้พระไหว้พระผ่านจอทีวีเลยนะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบสักการะพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏและพระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์เทพยดาทั้งหลายนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะให้ตั้งใจให้ดีนะจะได้สวดคาถาบูชาท่าน รัตนตยานุภาเวนะหะรัตนตยาจเตชะสาหานวาเศรษฐีมหาปุญญายสะเศรษฐีจะอาทิโก สิริโกเมนทโกจาปิชติโลจะสุมังคโล อนาถบินทิโกนาโท วิสาขาอัคคสาวิกา สุมโนโชติโกอโคโหทนันชโยจทายโก เตสังปุญญานุภาเวนะ สัพพะสิทธิภวันตุเม ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบสักการะพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏพระคู่บ้านคู่เมืองนี้ขอให้บารมีของพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏอันมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน และมีหัวใจของเศรษฐีทั้งเก้าท่านในสมัยพุทธกาลจงพิทักษ์รักษาประเทศชาติพระพุทธศาสนาองค์พระมหากษัตริย์วงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าใครประกอบการบุญการกุศลและมากราบไหว้ขอให้เทวดาผู้รักษาหลวงพ่อพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏนี้ณภูเขาทองวัดสระเกศนี้จงประสิทธิ์ประสาทพระพรให้เจริญได้ลาภยศเกียรติสรรเสริญสุขทุกประการมั่งคั่งใครปรารถนาจะขายที่ดินให้ได้ขออธิษฐานจิตว่าขอให้ขายได้ดังปรารถนาเมื่อขายได้ส่วนหนึ่งจะเอาเงินมาทำบุญบูรณะปฏิสังขรณ์ตลอดจนเป็นเงินที่ทำบุญเกี่ยวกับพระศาสนาณวัดภูเขาทองวัดสระเกศแห่งนี้ ข้าพเจ้ามีความปรารถนาจะให้บ้านนี้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขเมื่อนำโฉนดมาอธิษฐานณหน้าองค์ท่านณณหมุดแผนที่ทหารเลขที่ศูนย์หรือตะดือประเทศไทยนี้ขอให้บ้านของข้าพเจ้าจงมีพญานาคพิทักษ์รักษาให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญข้าพเจ้ายังไม่มีบ้านใครที่ยังไม่มีบ้านเมื่อมากราบไหว้ก็ขอให้มีบ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่มั่นคงมีแก้วแหวนมีโชคลาภอาบอิ่มใจตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอพรอันประเสริฐจงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายขอข้าพเจ้าจงเป็นที่รักแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายขอข้าพเจ้าจงเป็นที่รักแก่สมณะชีพราหมณ์นักปราชญ์นักบวชทั้งหลายขอข้าพเจ้าจงเป็นที่รักแก่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินและเทพยดาทั้งหลายขอให้คำประกาศอธิษฐานนี้จงเป็นบุญญาราศีสำเร็จแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายบิดามารดาครูบาอาจารย์บริวารบริษัทให้มีความเจริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าและทุกอย่างที่ปรารถนาอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมจงมีบารมีขององค์พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏพระบรมสารีริกธาตุ เทวดาผู้พิทักษ์รักษาประสิทธิ์ประสาทพระพรให้สมปรารถนาด้วยทุกประการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหนึ่งปีด้วยเทินเรียบร้อยแล้วก็เป็นมงคล นี่กำลังสวยงามครับ เนื้อของท่านเป็นสีนาคเห็นไหมครับมีทองคำอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเฉพาะองค์ยอดเกศมีทองคำอยู่หนึ่งกิโล นะครับเกือบหนึ่งกิโลแล้วไม่ต้องคิดมาขโมยนะครับเขาดูแลอย่างดีส่วนในองค์พระนี่ครับมีเนื้อทองแดงเนื้อเงินเนื้อทองคำบริสุทธิ์ผสมอยู่เนื้อจึงไม่ได้ออกเหลืองออกออกสีบรอนซ์ออกออกพิงพิงโกงดงามเพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ยถือว่าเป็นองค์แรกที่สร้างเลยตอนนี้มีอยู่แปดอ่าสิบองค์ทั่วประเทศองค์นี้เป็นองค์ที่หนึ่ง ถือว่าเป็นมหามงคลคู่แผ่นดินก็ขอให้ท่านทั้งหลายนะครับมีโอกาสมากราบมาไหว้ก็จะเป็นมงคลมันไม่ว่าใครก็ตามมากราบมาไหว้มาดูแลก็จะเป็นมงคลบุญญาราศีคุ้มครองทุกคนทุกท่านนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแต่มาแล้วอย่าลืมนะครับ กราบไหว้ องค์ภูเขาทองที่มีพระบรมสารีริกธาตุโดยกล่าวคำบูชาเดี๋ยวผมจะนำไปไหว้ไปกราบด้านล่างขอเรียนเชิญนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ภูเขาทองวัดสระเกศท่านที่มาภูเขาทองไม่รู้จะไปไหว้อะไร ท่านต้องทราบนะครับว่าผมบวชอยู่ที่วัดสระเกศเมื่อประมาณสักสิบปีที่ผ่านมา และประเด็นสำคัญเลยณภูเขาทองวัดสระเกศเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีการส่งมอบโดยเอกอัครราชทูตที่เคยมาอยู่ที่ประเทศไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า จึงเป็นมหามงคลแก่แผ่นดินและเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนวัดสระเกศจะมีมหาโพธิ์อันศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่หน้าพระโบสถนั่นก็ต่อสืบเนื้อเชื้อหน่อมาจากโพดั้งเดิมจากศรีลังกา ซึ่งเป็นโพต้นเดียวกับที่พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าใครอยากจะเรียนแล้วมีปัญญาสอบผ่านพาลูกพาหลานมากราบมาไหว้และอย่าลืมขึ้นภูเขาทองที่จะสูงขึ้นและเมื่อท่านมาแล้วเข้ามาที่ภูเขาทองท่านจะเจอสิ่งนี้ครับนี่คือที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเดี๋ยวผมจะนำท่านกราบไหว้ขอพรนะครับจะได้เป็นมงคล เราขึ้นมาแล้วก็กราบไหว้ตั้งนะโมสามจบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภคาวโหติโลกนาถังอภิปูชยามิ อุกาสะวันทามิพันเตสัพพังอปราทังขมะทเมพันเตอุกาสะขมามิพันเต สวดคาถาบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับอะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโสข้าพเจ้าขอบูชากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุนี้ ขอเทพยดาจงพิทักษ์รักษาข้าพเจ้า ขอจงพิทักษ์รักษาข้าพเจ้าให้เจริญรุ่งเรืองมีความเจริญก้าวหน้าจากนี้ล่วงไปหนึ่งปีหรือจนจะมากราบไหว้จนถึงคราวจนถึงวาระที่จะมากราบไหว้ในครั้งหน้าจงเป็นบุญราศีจากเทพยดาคุ้มครองรักษาบุญกุศลที่เคยทำมาและทำคราคาใดจงสำเร็จแก่เทพยดาขอไหว้บูชาพระบรมสารีริกธาตุด้วยดอกไม้นี้ขอเทวดาทั้งหลายจงรับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงรับและเกิดขอให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ตัวข้าพเจ้าบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ครูอุปัชฌาย์อาจารย์เทพยดาผู้คุ้มครองข้าพเจ้าบริวารบริษัทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปได้เทอญ สาธุข้าพเจ้านั้นได้นำคนไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอกราบสักการะด้วยจิตบริสุทธิ์ขอไหว้พระบรมสารีริกธาตุ ขอให้ชีวิตจงมีความเจริญรุ่งเรือง เจอแต่คนดีเป็นที่รักแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายเป็นที่รักแก่สมณะชีพราหมณ์นักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลายจะทำการอะไรในแผ่นดินจากนี้หนึ่งปีสิ้นจงสำเร็จทุกประการดังปรารถนาหากขยันตั้งใจทำงานแล้วมีงอมือซ้ายแล้วซ้ายขอให้มีเงินทองไหลมาเทมามีโชคลาภอาบอิ่มใจตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปได้เทอญ คุณจะอธิษฐานอะไรก็อธิษฐานขอไปเลยนะครับ ในสิ่งที่ไม่เกินแรงบุญแล้วก็คงจะสำเร็จก็เชิญนะครับมากราบมาไหว้รับรองว่าจะเป็นมหามงคลครับ